ครับ มาดูวิธีใช้น้ำปูนใสนะครับ ของที่บ้าน น้ำปูนใสที่เราทำการละลายน้ำไว้นะครับ เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสด้านบนนะครับ ที่สวนใช้ 2 แก้วต่อน้ำ 5 ลิตรนะครับ คือตักแล้วก็ผสมไปเลย ก็คนนะครับ แล้วก็นำไปฉีดพ่นได้เลยครับ ฉีดไปให้ทั่วเลยนะครับผม